ขั้นตอนกระบวนการการทอผ้าไหมทอมือแบบครบวงจร 1. การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การปลูกหม่อนต้องเลือกท่อนพันธุ์ที่ดี ไม่แก่เกินไปหรือไม่อ่อนเกินไป ปลูกในระยะห่างระหว่างแถว 120-150 เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างต้นที่ 60-80 เซนติเมตร ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ดายหญ้า ไม่ให้มีหญ้าคลุม ใช้ฟางคลุมดิน ประมาณ 4-6 เดือนก็เก็บผลผลิตได้ การเลี้ยงไหมเดิมทีใช้วิธีการต่อสายพันธุ์เองตามแบบโบราณ แต่ปัจจุบันทางศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ผลิตไข่ไหมที่มีคุณภาพให้แก่เกษตรกร การดูแลรักษาต้องเอาใจใส่ให้ใบหม่อนแก่หม่อนไหมวันละ3เวลา จนถึงระยะหม่อนไหมสุก ใช้เวลาจาก เริ่มต้นจนถึงเข้าจ่อประมาณ 18-20 วันนำหม่อนไหมที่สุกเข้าจ่อให้หม่อนไหมชักใย 3 วัน จึงนำรังไหมออกจากจ่อมาทำความสะอาดเอาสิ่งเจือปนออกเพื่อเตรียมสาวไหมต่อไป 2. การสาวไหมคือการนำเอาใยไหมมาทำเป็นเส้นไหมด้วยวิธีการต้ม เมื่อก่อนจะสาวมือคือ การใช้มือดึงลงกระบุงแบบโบราณ ปัจจุบันได้ใช้นวัตกรรมการสาวไหมที่ทำให้ได้เส้นไหมที่มีคุณภาพ คงทนและเงางาม การสาวไหมต้องใช้เทคนิคและความเชี่ยวชาญของผู้สาวไหม เพราะต้องควบคุมทั้งอุณหภูมิของหม้อสาวไหม และควบคุมการออกของรังไหมให้มีความสม่ำเสมอ 3. การพอกกาวไหมคือการนำไหมไปต้มเพื่อเอากาวไหมออก โดยต้มเส้นไหมกับด่างล้างไหม ใช้เวลาต้มประมาณ 10-15 นาที นำไหมขึ้นผึ่งให้เย็น แล้วล้างทำความสะอาด ปั่นให้แห้ง นำไปตากลมในที่ร่มให้แห้ง 4. การกวักไหมและตีเกลียวไหม เป็นวิธีการที่ทำให้เส้นไหมมีความแน่นเหนียวก่อนนำไปทำเส้นยืนและเส้นพุ่งต่อไป 5. การย้อมสีแบ่งเป็น2ประเภท การย้อมสีเคมี ต้มน้ำให้ร้อน ใส่สีตามที่เราต้องการ ใช้ไม้คนวนไปด้านเดียวนำไหมลงต้ม ย้อม ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที นำขึ้นผึ่งลมให้แห้ง การย้อมสีธรรมชาติ นำเส้นไหมลงต้ม มีเทคนิคคือใช้สารส้ม มะขามเปียก น้ำปูนใส มาใช้ด้วย เพื่อให้สีที่ย้อมไม่ตกสี และมีสีสันเงางามขึ้น หากอยากให้สีเข้มขึ้น ก็สามารถนำไปหมักโคลนก็ได้ 6. การค้นเส้นยืน หลังจากที่เราตีเกลียวไหมแล้ว เราจะได้ไหมที่มีการควบแน่นเส้นเหนียว แล้วนำมาทำเส้นยืน โดยการนำเข้าเส้นยืนตามจำนวนฟันหวีที่เราต้องการ และตามความยาวที่เราต้องการ แล้วนำไปย้อมสีตามที่ผู้ทอต้องการ 7. การเข้าหงโยกเพื่อมัดหมี่ทำเส้นพุ่ง คือการนำไหมที่ตีเกลียวเหล่งเป็นปอย ย้อมสีที่เราต้องการมากวักเข้าอัก แล้วนำไปเข้าโฮงโยกเพื่อทำเส้นพุ่ง คือการมัดหมี่ จากนั้นนำไหมออกจากโฮงโยกเพื่อเข้าโฮงมัดต่อไป 8. การมัดหมี่คือการทำให้มีลวดลาย โดยการมัดแล้วย้อมสีตามที่เราต้องการ แล้วนำไปทอผ้า เพื่อให้มีมูลค่าเพิ่มที่เรารู้จักกันในชื่อผ้าไหมมัดหมี่ 9. การปัดหลอดไหมเส้นพุ่ง หลังจากที่มัดย้อมได้ตามที่เราต้องการแล้ว ก็นำไหมมัดหมี่มาแกะเชือกฟางที่มัดออกนำเข้ากรงไหมเพื่อทำการปั่นหลอดไหมพุ่ง ก่อนนำไปทอเป็นผืนผ้า 10. การทอผ้าไหมสืบหูก
คือการนำเอาเส้นไหมยืนในข้อ 5 ที่ย้อมแล้ว
ไปสืบหูก เข้าฟันหวีทำเป็นเส้นยืนต้องใช้ความละเอียดและความอดทนมาก 11. การต่ำหูกหรือการทอผ้า คือการนำเส้นยืนไปเข้ากี่โบราณ แล้วใช้เส้นพุ่งใส่กระสวยสอดเข้าไปทีละเส้น สลับการเหยียบตะกอจนได้ผ้าไหมที่สวยงามทั้งผืน